มันต้องล้อมไว้อย่างนี้ มันต้องเป็นเขตเป็นแดนชัดเจน ฟวงอยู่ในตีบ้านฮะ ขอกำนี่ใครจะเป็นล่ำเขตแดนมาเด้อ นี่แม่นแล้วกันนี่เห็นไหมอ่ะ มันต้องชัดเจนอี คนพักเหือดอยู่ในนี่ละ กำนี่หู้ไว้มันจะได้ชัดเจนพ่องอีกอ่ะ จะได้มีปัญหาตัวมันกำลุน เพราะผมไว้หน้าใครสักคนนะครับนี่
โอ้
เป็นได้ก็ได้แบบ
พี่อย่าอย่างล้ำเหลือโว้ยไอเซล
โอ้ยังเหลือก็คิงนั่นนะแก หารอบนี้ก็พ่อคิงนั่นแหละไอ้นั้น
คิงจะมาบักมาเบนไออย่างล้ำเหลือกับตี้กับตางเนี่ยมันกับบ้านใกล้กินหิมอ่ะ
โอ้ก็ยังให้มันถูกต้องค่ะ
จะมาไปถูกต้องถูกต้องอย่างไรของบูดของเน่าก็แบ่งกันกินนี่มา ล้อมมันเนี่ยใดหัว
โอ้หาอยู่กับคิงมาบุตรก็ฆ่าบุตรก็จะใครบุตรก็พักคีเป็นลกของห้ามาหมด พอนะพอไปได้ล่ำเขตแดนกันมาเนอะ
แล้วคิงถือวิสาสะอย่างคิงมาล้อมอย่างอี
โหก่อนให้ล้อมยังไงฮะก็ล้อม
คิงยังจะได้มาล้อมอย่างอี
ฮะก็ล้อมของฮะไอ้เอี้ยที่ฮะล้อมยังไง
ตี้เก่าตี้แก่เจ้นพ่อเหมาะแม่มอน่ะมุดเปิ้นมีไหนรักเปิ้นมีไหนคิงอย่างบอกคุดบอกโอนพอก่อน
ผมมันมีที่มีใบเอามาบุดไหนมา
มันต้องมีกะเจ้นหมอเจ้นหมอที่เปิ้นเบงให้เขาเนี่ยอยู่เนี่ย
อ้าวก็คิงไปเลย
เป็นบ้านเป็นตี้เป็นตางเนี่ย
คิงก็ไปห้องตีดินมาเลย
โอ้
ห้ามมีเวลาไปขนาดนั้น
แล้วก็คิงมาพอแล้วนะคิงมาพอแล้วเนี่ยคิงจักแนวมาหมดแล้วก็คิงพอแล้วเนี่ย เก้ากับเฟืองก็อยู่ในตี้คิงเก้ากล้วยก่อหั่นก็อยู่ในตี้คิงเก้าบักขามป้อมนี่ก็อยู่ในตี้คิง
อ๋อ ก็ฮะเอาลักเก่าพุ่นว่าลูก
นะ ลักเก้าห้าอย่างขนาดต้นฮักเฮือดนี่ยังอยู่ในตี้คิงอ่ะ
มันแป๊ดไหมอะลักเก่าอ่ะทิ้งไปพอหัวมันโง่ไหมอีโลก
ไปถามอุ้ยก่อน
อุ้ยตายไปแล้ว
ถามมอน
มอนตายไปก่อนอุ้ย
มันมาเจ๊ถูกแล้วอยู่คิง ลูกมาหาแค่ล้อมไหนก็ล้อมหาแค่ปักไหนก็ปักเอี้ย
ถ้าคิดว่ามันบ่ถูกนะคิงไปดูคนเดียวเลย
แม่นก็
พอหารอบในอีถ้าคิดว่าถูกคิงก็แก้เอา
มันบัถูกอยู่แล้วไอเซลมันบัถูกอยู่แล้ว
มันก็เหมือนไก่ขึ้นเฮือนน่ะเจ้าของไก่ก็ต้องล้อมไก่ ของแฮก่อนแฮก็ต้องการด้วยถ้าคิดขึ้นว่าแฮอย่าบ่ถูกคิงก็ไปสาวมาเลยต้นต่อแล้วเรื่องคิงไปขุดเอาโขดเงามาถามเลยที่ตายลูกคิงก็ไปถามผู้เชี่ยง
มันจะไปถามเอาที่ไหนมันจะไปถามเอาที่ไหนเขาก็ก้อยมากะมาเก่งมาแบ่งกันเฮ้ยมันถูกมันต้องเฮ้ยมันเหมาะมันควรกับไม่ใช่เฮ้ยหาลุกขึ้นมาหาแค่ล้อมหาก็ล้อม
โอ้
ไอ้เก้าบอกเฟืองหาก็จะเอาอยู่ในบ้าน เก้าบอกขำป้อมหาก็จะเอาอยู่ในเขตบ้านคิงอีก
ฮะก็จวนคิงหลายเตือเลยว่าล้อมล้อมเลยคิงว่าบ่ว่างบ่ว่างมาได้ก็บ่ว่างคิงมันลบปดลบแปดคิงแบบต้องมาอู้อย่างนั้นไอ้เดียวนั้น
มันมาใจเสียของเฮาอยู่ไกลกันเฮาเปิ่งป้าอาศัยกันแม่งก็ ของอย่างอี้ของบุตรของเน่าของเสียแม่นก็
แต่บางทีคิงมาคิงก็บอกห้าห้าบ่อยู่ห้าเมียห้ามันก็จมโลก
ฮะก็เข้าใจ ฮาก็เข้าใจ๋ อ๋อ อันใดตี้บ้านฮามันมี คิงใค่กิ๋น คิงใค่อยาก คิงก็มาเอา คิงก็บอกเมียคิง เนี่ย เข้าท่า
เอ๊ะ เดี๋ยว หัวนี่มันเติกบ่เฮ้ย เจ้านั้น มันเติก เอาออกก่อน
เติก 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 รื้อเลย รื้อเลย รื้อเลย
แต่ว่าดีนะ
เนี่ย
ฮาบ่ใค่จะเยียะ เมียบุญมันจ่ม
เฮ้ย ของ
เดี๋ยว มันจะตั้งใส่กั๋นต๋า เอาลงก่อน เอาลงก่อน
แม่ ของอย่างอี้แม่นก่อ เอามันใก้
เฮาแต๊เข้าใจ๋กั๋นอยู่ เฮาแต๊มีปัญหา เมียเฮาปุ้น
แม่น แม่น แม่น
โอ้ อันนี้ก็เติก แต่เอาออก เอาออก
เติก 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 โอ้ เรื่องไอ้หยังมาวะ
เนี่ย มันต้องเล่า
แม่น ถูก
มันนี่หยัง มิตรภาพสำคัญกว่าสิ่งไหน
แม่น
ของบูดของเน่า
อ๋อ
มันก็เดี๋ยวมันก็ใหญ่ไป มันก็เน่าไป แต่น้ำจิตน้ำใจ๋เนี่ย มันอยู่เมิน จะไปหื้อมันแห้งเนาะ แม่น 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 เก๊าไม้เก๊าตอกเนี่ย มันใหญ่มา มันต๋ายไปจ้างมัน
บ่าเฟืองตี้กิ๋นก็มาเก็บเอา ผักหวานนี่มันดีกิ๋นตี้กับขึ้นปันลง
แม่น ต้นมิตรภาพนี่สำคัญ แม่น ต้นน้ำใจ๋นี่สำคัญ
นะ คิงของน้ำใจ๋มัน คิงแบบนั้นของน้ำใจ๋
น้ำใจ๋ฮะ
มีปัญหาเนี่ย มันจะมีปัญหา
โอเค จบข่าวนะ
ข่าวน้ำใจ๋
โอเค บ้านใครบ้านมัน ได้ตี้ละ รับ โอเค ไป ไปเถอะ
โอเค มิตรภาพเว้ย